แล้วก็ตัวนี้เป็นแกะลาย ด้วยเลเซอร์นะครับ แกะลายด้วยเลเซอร์นะครับ สวยๆเนียนๆเลยครับ แกะลายเลเซอร์ หน้าหลังนะครับ ก็ แกะลายมีให้เลือกหลายหลายลายนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ รับแกะหมดนะครับ พานท้ายเดิมก็รับแกะนะครับ ส่งมาแกะได้นะครับ พานท้ายอะไรก็แกะได้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แกะลายเลเซอร์ พานท้ายมีอยู่แล้วก็ส่งมาแกะได้นะครับ รับแกะหมดนะครับ ไม่แอดไลน์ สวยๆชัดๆเลยนะครับ เส้น เส้นลายชัดๆเลยนะครับ โอเคครับ สนใจก็ สอบถามทาง ข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับไม่ว่า